โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวการตรวจน้ำตาลด้วยเครื่องตรวจน้ำตาลนะคะ ยี่ห้อ sinocare ก็คือข้างในอันนี้จะประกอบไปด้วย ก็จะให้มาเครื่องตรวจน้ำตาลเนาะ แล้วก็อันนี้คือที่เจาะ ให้ถ่านมาด้วย ก็คืออันดับแรกนะคะ ก็ใส่ถ่านไปก่อน มันจะดังตืดครั้งหนึ่ง แต่ว่าหน้าจอยังไม่แสดงผลเนาะ จะแสดงผลก็ต่อเมื่อเราเสียบ เครื่องตัวอ่านน้ำตาลไปเนาะ แล้วก็ให้นี้มาค่ะ อันนี้เป็นเข็ม เข็มสำหรับเจาะ นี่อันนี้ก็เป็นเข็มอันหนึ่ง เข็มก็คือใช้ครั้งเดียวแล้วก็ทิ้งเนาะ เข็ม อันนี้ เป็นแผ่นตรวจน้ำตาล เปิดให้ดูก่อน เอาอีกขวดนึง ให้มา2ขวด นี่ ก็จะเป็นบาร์โค้ด อันนี้ก็ใช้แล้วทิ้งเหมือนกัน ก็คือ อันดับแรกเนาะ อันนี้เป็นเข็มนะ เราสามารถถอดออก แล้วก็ใส่เข็มลงไป ดันดังแก๊ก ตรงนี้ค่ะ มันจะถอดได้ เห็นไหม อันนี้เป็นเข็ม นี่ เห็นเข็มไหม เสร็จแล้วก็ใส่เข้าไป ปรับระดับ ตัวเลขตรงนี้คือระดับความลึกของเข็มที่จะเจาะ เอาระดับ3ก็พอ เพราะว่าถ้าระดับ5เนี่ยมันจะลึกมาก เอาแค่3ก็พอนะคะ โอเค เสร็จแล้ว อันนี้ตัวอ่านเสียบเข้าไปในเครื่อง พอเสียบปั๊บเครื่องก็จะทำงาน โอเค พร้อมกับบอกว่าสัญลักษณ์ให้เราหยดเลือดลงไป ทีนี้เราก็มาเตรียมสำลีแอลกอฮอล์ นี่สำลีแอลกอฮอล์นะคะ ก็เตรียมนิ้ว ส่วนใหญ่ใช้นิ้วกลางก็ได้ นิ้วอะไรก็ได้ ก็เช็ด โอเค เช็ดนิ้วด้วยสำลีแอลกอฮอล์ให้สะอาด ก็เอามือดันตรงนี้ เอามือดันมา โอเค พร้อมทั้ง อันนี้เป็นตัวปุ่มกดเนาะ ก็ใส่เข้าไป นี้ แล้วก็กด ก็เลือดออกมาแล้ว ก็เอาไปตรงนี้ค่ะ เห็นไหม โอเค แค่นี้ แล้วก็ปิดเลือดไป ห้ามเลือดไป โอเค ก็ใช้เวลาอ่านประมาณ 10 วิเนาะ โอเค อันนี้ 90 มิลลิกรัมเนาะ ทีนี้ในเครื่องอะค่ะ เขาจะให้แผ่นชาร์จมาด้วย เดี๋ยวดูชาร์จก่อน มันจะมีแผ่นชาร์จ อันนี้ได้ 90 ใช่ไหม ทีนี้เราก็มาดู ช่องนี้ 90 ตรงนี้เห็นไหมว่าอยู่ในสีฟ้า เราก็มาดูสีฟ้าค่ะ โอเค สีฟ้านี่คือปกติ ก็คือน้ำตาลปกติเนาะสำหรับคนนี้ โอเคค่ะ ขอบคุณที่สนใจฟังนะคะ เพื่อนๆสามารถไปซื้อมาตรวจเองได้ที่บ้านเนาะ สะดวกรวดเร็วด้วย โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ